ทุกคนเห็นการแต่งตัวของผมไหมครับสีส้มก็คือพรรค พรรคอะไรพรรคอะไรใช่ครับพรรคก้าวสั้นนั่นเองนะครับคุณดู <laughs> วันนี้ผมก็จะไปหาเสียงให้พรรคของผมเองก็คือพรรคก้าวสั้นเบอร์เจ็ดนะครับคุณดูอย่าลืมคอมเมนต์เลือกพี่ด้วยนะครับเบอร์เจ็ดนะฮะคุณดูแน่นอนว่าการแต่งตัวของผมนี่ก็คือ create มาค่อนข้างดี มากๆแล้วนะครับและมีสีส้มอันหนึ่งก็คือตัวนี้ <laughs> ผมไม่กล้าใส่เลย <laughs> กองโจร นะฮะไม่ได้ไม่ได้ผมก็เลยเอาตัวนี้ละกันนะครับก็ดูดีกว่านะฮะทุกคนสังเกตรองเท้าผมไหมครับ <laughs> ดีไหม สิงตัวตัวเล็กตัวน้อย <laughs> น่ากลัวจัด อันนี้คือผมพรรคสีส้มนะรู้ไหมพรรคอะไรคือมาหาเสียงในเกมอะตอนนี้กำลังเลือกตั้งแล้วคุณชอบพรรคอะไรครับ
ชอบพักใจครับ
เอ้ยส่วนผมพรรคก้าวสั้นแม่พักใจไอ้หนุ่มคนนี้เอาแล้วกูจะลงตรงไหนเนี่ยมีคนเหรออุ้ยมีคนมีคนมีคนโอ้ยมีคนมีคนรับเคราะห์ไปแล้วกันนะ <laughs> ได้ปืนแล้วฮึบ เออเออเออโอ้ยโดนยิงระยะไกล พลาดนิดนึงเรียบร้อยจบเลยแบบนี้จบพรรคก้าวสั้นกูน่าจะไปไหนไม่รอดเอ้ยได้เกิดใหม่มึงตายแน่กูบอกให้ว่าไงพักใจไหวเปล่าเกมนี้
ไหวครับไหวไหว
โอ้จัดไปเลย เฮ้ยคนอยู่กับผม ไม่นะ อันนี้คืออะไรวะ ประตูมิติมีคนอยู่กับผมเอ่อโอเคช่วยตัวเองแล้วกันรอบนี้ น่าจะไม่รอดช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยครับ
ครับได้หลับ
ไหวปะเนี่ย เอ้ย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 อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้าอุ้ยโอ้โห แม่อุตส่าห์ยิงได้แล้วเออสวย เอาไปเพื่อนเอาไปเออสวยซุปเราซุปเราแม่ขอบคุณมากๆเอ้ยเอ้ยมีคนมีคนมีคน เอ้ยนายยิงเราเหรอนายยิงเราเหรอหืมนายชื่ออะไรนะ
ชื่อโทนี่ครับ
อ๋อโทนี่เอาชื่อพรรคก้าวสั้นเรียกง่ายๆพรรคก้าวสั้นเอง <laughs> เรียกเราง่ายๆเลยตามสบายพรรคก้าวสั้นยินดีรับใช้ประชาชน ที่อยู่ในเกมนะ <laughs> เรามารับใช้คนที่แบบอยู่ในเกมมาแบกคนน่ะ
เฮ้ยคนมาคนมา
ไหนไหนอุ้ยมันยิงเรา เอ้ยโดนหัวเต็มๆแม่เกือบตายถ้านายไม่บอกเราไม่รู้เฮ้ยอีกคนอยู่ตรงไหนโห ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้อย่าตาย ช่วยได้ปะ โอเคช่วยได้ใช่ไหมเอ้ามันยังมีเหรอ ยังมันยังไม่ตายเหรอ เราเอาเองเราเอาเองโอเคตาย โอ้โหนายแม่ลูกปืนหมดเลย
ไม่มียา
เฮ้ยกับเรากับเรามีกับเรามีอยู่ตู้อันนั้นนะ ตู้อะไรวะอ่าตู้นี้แหละ <laughs> มียาด้วยมาแบกโดยเฉพาะไอ้นั่นคือแบบว่ามันแค้นเรามันก็เลยลงอีกทีมันเคยลงตรงนี้แล้วแล้วก็มันอยากล้างแค้นกับเรา แต่มันไม่ไหวไงฝีมือไม่ถึงเออใช่ฝีมือมันไม่ถึง
โคตรปั่น
ใช่ก็บอกแล้วพรรคก้าวสั้นไงปั่นทุกคนผมยังไม่ได้เอาแบบลูกกระเจี๊ยบผมมานะลูกพักอ่ะเขานอนกันหมดแล้วไอ้พวกนั้นอ่ะไม่เป็นวัยรุ่นอัศวินเลยจบจัด
เฮ้ยข้างหน้ามีคนครับ
เอ้าตรงไหนตรงไหน ทิศต้องบอกทิศนะทิศหนึ่งทิศสอง
ตายครับ
โอเค อันนี้ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง เรียบร้อยโอ้ผมจะมาเปิดคลังนะมีใครจะเอาอะไรไหมมาเลยมาเลยผมมีกุญแจ
เอามะม่วงสองถุงครับ
อ่าได้พริกอะไรพริกหวานหรือพริกเค็ม
เอาน้ำอ่า น้ำพริกกะปิครับ
โอเครู้เรื่องอ๋อโอเคเออลืมไปว่า <laughs> ไม่ได้ชื่อกุญแจมา what the fuck ไปชื่อก่อนละกัน อุ้ยมีคน เอ้าทำไมไม่ล็อกวะ เอ้า เออเออตรงนี้มีคนนะมีคนมีคนมีคนเอามันเอามันโอ้โหโดนลาดจบจัด
เอ้ย ข้างหลังอยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ข้างหลังอ้าวมันตามผมแล้ว
เอ้า เรียบร้อย
เออเออ
เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปซุปเดี๋ยวเราไปซุปไหนอ๋อมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างในเพื่อนมาเลยเพื่อน
ใจร้าย เออ
ชงแวบ
เพื่อนมันชุบวงแล้วอ่ะ
เอาเพื่อนซุปวงแล้วเหรอจบจัด
ครับ
เอ้ย เรียบร้อย จะทำอะไรก็ต้องระวังด้วย เพื่อนไม่ต้องซุปวงก็ได้มั้งเดี๋ยวเราซุปแอบตรงนี้เลยตู้เลยอ๋อเพื่อนซุปเรียบร้อยอ่ะไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร งั้นซุปเลย เอาเรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อนโดนยิงเดี๋ยวเราไปซุปเดี๋ยวเราไปซุปไม่ต้องห่วง เหรียญเยอะพันสองโอเคซุปแล้วเรียบร้อยเพื่อนไม่ต้องห่วงเกิดรัวๆตรงนี้มีศพนะมาเอาตรงนี้ก็ได้เฮ้ย เจอคนว่ะ ฮึบมา จะไปไหนจาน จะไปไหนจานจะไปไหนจาน อ้าว เกือบตายนั่นน่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
มาจากไหนวะเนี่ย
โอ้โห ยังไงวะเนี่ย อ้าว จะซุปยังไงวะโอ้โหเราหาทางไปไม่ได้เลยว่ะชิบหายวงก็แรงเราต้องเข้าก่อนว่ะจังหวะนี้แบบเสี่ยงจ้าดไปตู้ข้างหน้าเลยแล้วกันขอให้รอดโอ้โหมีคนอยู่ข้างหน้าด้วยจังหวะนี้ไม่นะซาร่าเลือดมีอยู่แต่ก็เสี่ยงจัดรถอีกโอ้โหขออนุญาตเข้าวงก่อนเหลือเราคนเดียวเหรอวะเนี่ยไม่นะซาร่า
สีชมพูข้างล่างครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ไม่แตกด้วย เอ้ย จอกแจ๊ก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 โอ้โหไปก่อนละกันซุปไก่สกัดชนิดเม็ด ไปเลย โอ้โหบันเจิดเลิศล้ำเลือดโอเคสวย
อ่าข้างหน้าผมก็มีคน
เจริญเจริญเจริญจังหวะนี้เจริญ
ไอ้ยอย่าเพิ่งยิงกูกูยังไม่มีปืนเย็ดแหมม
ไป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 
ไปไหนผมไม่มีหยา
ผมนี่แหละบอกผมนี่แหละไป
เออ มันยิงกูอยู่ที่ไหนวะข้างบนโอ้โหเพื่อน
โอ้โห
ไม่นะ
โอ้โหโอ้โห ล้านเลยละกัน เหมือนจะเข้าวงยากจัดๆตอนนี้ วงเริ่มแรงแรงจัดๆเลย เฮีย วงแรงมากเลยเอายังไงดีวะ วงแรงจัดๆมีเลือดไหมมีเลือดไหมตรงนี้มีเลือดไหมไม่มีด้วย เจริญพรโยมไม่มีเลือด ตัวนี้ก็ไม่มีเลือดโอ้โหเรียบร้อยตาย เรียบร้อยเออเออ ชีวิตสุดท้ายตาย <laughs> โอ้โหผ่านวิกฤตชีวิตแปรปรวน <laughs> โอเคครับคุณดูเป็นยังไงบ้างกับการหาเสียงของผม <laughs> โคตรเจ๋งบอกเลยถ้าทุกคนอยากให้ผมไปปั่นป่วนหาเสียงอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและกดไลค์กดติดตามนะครับคุณดูบ๊ายบายซาฟีไฟที่น่ารักกันทุกคน